ครับมื้อหนึ่ง
มื้อหนึ่งกันตำอีหลีก็ได้ผืน
มื้อนึงก็ได้บ่พอผืนดอก
ผืนผืนสองผืนแล้วกันในตำอีหลี
คือคือคือต้องเฮ็ดเฮ็ดแบบอีหลีต่อเนื่องเลย
ก็ เออ
แบบโอ้เมื่อยได้ง่าย
อันนี้ก็ตำไปตำมาก็เต่ากันกิน
บ่
เมื่อยได้
บ่
บ่แม่นว่าม่วนได้
ตำไปตำมาก็เต่ากันกินข้าว
หิวเนาะ
ตำสมกินข้าวแล้วก็นอนกองกันมันสิแล้วจักเทื่อติ
แค่แน่ที่มีตำบักหุ่งเนาะถาดใหญ่ๆมานั่งบัดนี้กินบัดนี้
เออตำบักหุ่งซุมื้อ เออซุมื้อตำบักหุ่งซุมื้อ
เออ
เที่ยง
ขอบคุณหนึ่งไลค์หนึ่งเลิฟกับห้าท่านนะคะ มาเบิ่งสาวๆทอเสื่อกก
ไปถ่าย มีแต่สาวๆล่ะสาวรุ่นกระตาหมาก
อืม มาดูสาวทอเสื่อกก
นี่ล่ะเขาเอิ้นผู้สาวปากแดง
เออ ผู้สาวปากแดง
เออผู้สาวรุ่นกระตาหมาก
<laughs>
บ่แม่นศพแดงเด้ปากแดงเกี่ยวหมาก
เออ ผู้สาวปากแดง
เกี่ยวหมาก
เออ นี่ก็สิประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ วิธีการทอเสื่อ
มันก็คมดีคนบ่คมดอกดีเนาะ
มาดูสาวทอเสื่อกก
ผมว่ามันสิมาช่วงเขา
โอ้ยอย่ามาเถอะ
เขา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 ข้อคอนี่
อัน น้าใหญ่น้ำเพียงพี่ปานไหนมันสิบก
หน้าหลงหน้าน้องนะ
ขอบคุณนะคะ
หน้าพูดแล้วเกือบบ้านเขาบุก
เออ
อืม แต่ปีนี้เขางามของเขางามสู่เจ้าอยู่
อันนี้ก็จะเป็น ทอเสื่อกก
ปีนี้งามแฮงอีหลี
เดี๋ยวพื้นหลัง
ว่าสิไป
เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เขามารับชมเอฟซีทั้งหลาย
ฮอร์โมน หน้าบ่หลายเลย ฮอร์โมนเนี่ย
ที่เขามาเป็นกำลังใจให้ป้าควรกะกดติดตามไว้ก็ได้เนาะค่ะพี่น้องกด
ปีนี้ก็สูงแฮงเนาะ ฮอร์โมน
แท้
ติดตามกดไลค์กดเลิฟ
ต้องเอาฮอร์โมนออก
อ่าเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆของป้าควรเนาะ เดี๋ยวป้าควร สิไล่ให้เบิ่งไล่ต่อๆไปเอาลายใหม่
ไว้ไปตำสาดนั่นนั่นละ
เสร็จจากพื้นนี้แล้ว
ตำสาดแบบนี้นะ
ก็สิเห็นลายแบบสีล้วนๆบัดนี้มันว่ามันสิงามแตกต่างกันแบบใด
เพราะว่ามันใส่เอาหลอด ใส่เสื้อ
ก็ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆรับชม
แบบใดเฮ็ดเฮ็ดยาก มันก็
จัก
อย่างต่อเนื่องเนาะจ้ะเนาะ
บ่ยากเด้อล่ะ
แต่แต่แบบนี้เป็นตาตำได้ไวเนาะมันเป็นมันอันแห้ง
อีกประมาณสองวัน ก็สิได้เปลี่ยนสีใหม่เนาะจ้ะพี่น้อง
ซอยตัวมันก็ซอยสะดุดหนึ่งกันซอยน้อยมันก็อีก
เพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็เข้ามารับชมกะ
แต่ว่าเขามาหาขาย
กด ไลค์ไว้เนาะจ้ะเนาะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของป้าควร
นี่นะ
ขาย
กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าควรด้วยนะคะ วันนี้มาชมสาวทอเสื่อกก
สาวรุ่นไหน
สาววัย
ตามมานะ สาวรุ่นกระตาหมาก
เออ เออกระตามมาแต่คนนี้เขาไม่กระตามากหรอก
เนาะ
กะเป็นเพื่อนกันเนาะจ้ะพี่น้อง
รุ่นผู้สาวรุ่นกระตาหมากเขาตำหัวแบบ
คนนี้ก็คือเป็นเพื่อนกัน
ผ่านมาหัวหรอก
อ่า ควบคู่กันมาตั้งแต่สมัยเป็นเด็กน้อย แก่ผาเรียนนำกันอยู่ อ่าสาวไหมนี่
เนี่ยอบตหัวหน้าแก๊งบ่ได้แก๊งหน้าเลยนะเกี่ยวหมาก
ก็แยกย้ายกันไปกรุงเทพกรุงไทยแหน่ ก็เลย
จังหน่อยก็เมื่อยนอนแล้ว
ได้โง่มาอยู่บ้านอีกเพิ่นกะมาทอเสื่อกก
เบิ่งมกเห็ดก่อนสิมกเห็ดตับคนก่อน
อันนี้กะเพิ่นกะให้มาตำน้ำมาทอน้ำ ปั้นกันว่าซั่นว่า ขอบคุณสามสิบท่านสามไลค์สามเลิฟนะคะ
สามสิบคนประมาณ
อืม เขามาเบิ่งสาวเนาะ
โอ้ยง่วงนอนหานอนก่อน
เออ
<laughs> วันได้นอนอยู่
เมื่อ เมื่อวานยายไปยายเอามาแต่ตลาดเมื่อวาน
ครับ
เอาเอามาขาย
ขายเบิดเลย ง่วงนอนขายเบิดแล้วนะจังว่าง่วงนอน
เหลือน้อยๆนี่อันนี้ก็คือเฮาสอดแล้วบัดนี้เฮาก็ใส่ด้ายขัดอีกรอบหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้อง ขัดไปเรื่อยๆมันก็สิมีลวดลายเห็นบ่ ถ้าเฮาเปลี่ยนสีเฮาก็ลองสองสอดถ้าเฮาบ่เปลี่ยนสีเฮาก็ลองสอดเดียวเขาเอิ้นลอง เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆให้ดูลายใกล้ๆก่อนเอาพักก่อนค่ะคุณตำ นี่ มันก็จะเหมือน เหมือนลายเจ็ดเตานี่มันก็สิเป็นลาย
มันก็จะเป็นลายคิดดอกคิด
เออมันก็จะเป็นลายสลับสลับแบบนี้ อ่า สี่เซนเฮาก็ลองได้สองสอดมันก็สิเปลี่ยน มันก็สิเปลี่ยนลาย ถ้าเฮาบ่ลองสองสอดเฮาลองสอดเดียวมันก็สิเป็นลายเดียวตลอดยาวเลย ก็แล้วแต่เฮาสิมักเฮ็ดเอาเนาะจ้ะเนาะ ว่าเฮาสิมักแบบใดขอบคุณนะคะขอบคุณสี่สิบสี่ท่านสี่ไลค์สี่
นี่ไอ้หมองปันหลอด
love ช่วยกดไลค์กด love ให้ป้าควรหน่อยนะคะทุกคน
เสียวไปปั่น
สวัสดีค่ะเคนขอบคุณมากมาย
ปั่นให้ได้แห้งบ่
ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะขอบคุณเด้อเคน ไปขับรถทางใดมือนี่ เดินทางปลอดภัยนะคะน้องเคน ไปกับรถตลอดเลย ขอให้เฮงๆปังๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสุภูสุขคนค่ะมาแล้วกดไลค์กด love เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าน้ำนี่เด้อแต่เด้อ มื้อนี้ป้ากะสิทอดเสื่อกกไปก่อนจักหน่อย ไอ เน็ตบ่ทันมีว่าสิเข้าตลาดอยู่มื้อนี้สิไปจ่ายเน็ตเน็ตบ่มี อันนี้ก็เติมฉุกเฉิน ให้เขาเฮ็ดให้เมื่อวานร้อยกว่าบาท สองทุ่มถือโทรศัพท์แล่นไปหาเขาเตแดเตแด มันบ่ได้ตัดคลิปเนาะมันก็อยู่บ่ได้ สวัสดีทุกคนทุกบ้าน